สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกรกฎนะคะ มาแล้วค่ะ คลิปทำนายดวงรายเดือนนะคะ ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นของคนลัคนากรกฎนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่โหมด ดูดวงไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะ แล้วก็แม่หมอก็จะมาพูดถึงเรื่องของดวงดาวที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับเดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ตามหน้าไพ่แล้วไพ่ดาบเยอะนะเนี่ย ถ้าไพ่ยิปซีแม่หมอไพ่ดาบเยอะนะ ถ้าไพ่ดาบมาเยอะแสดงว่าคุณจะเหนื่อยนะนะคะ คุณจะเหนื่อยนิดนึงนะ ในช่วงเดือนนี้นะ คนกรกฎนะคะ มันเหมือนกับคุณไปลงสมัครแข่งขันอะไรหรือเปล่าในช่วงนี้ ถ้าคุณไปสอบอ่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย มีเกณฑ์ว่าคุณได้สูงนะคะสำหรับคนกรกฎ แม่หมอว่าได้อะนะคะ ถ้าใครไปสอบอยู่เนี่ยนะคะ รอฟังผลไปปลายเดือนนะ ไปปลายเดือนพฤษภาเนี่ย มีเกณฑ์ได้สูงมากนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ค่ะนะคะ คือไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ใหญ่นะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์สูงนะคะ เป็น professional เลยแหละนะคะ มีความรู้ความสามารถดีค่ะนะคะ แต่มันมีไพ่ดาบประกบหน้าคุณ เป็นไพ่แปดดาบนะคะ แต่แม่หมอว่า ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก เพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณเข้มแข็ง แม้ว่ามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะนะคะ คุณก็น่าจะผ่านไปได้ค่ะ เพราะว่าไพ่ที่อยู่ข้างหน้าคุณมันเป็นไพ่ใบเล็ก มันไม่ใช่ไพ่ใบใหญ่ อาจจะเป็นความกลัว หรือว่า เหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่มันยังผูกพันธนาการตัวคุณไว้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ หนี้สินก็ได้เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องราวบางอย่างที่คุณยังรู้สึก วิตกกังวลคิดไม่ตกก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ไพ่ประกบหน้าแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ รวมทั้งเรื่องของคดีความอะไรด้วยเหมือนกันนะสำหรับคนกรกฎ แต่ว่าถ้าตามมุมดาวแล้วไม่มีปัญหานะคะ สำหรับคนกรกฎเนาะ เพราะว่ามุมดาวพฤหัสเนี่ยอยู่หลังบ้านคุณ โยกหลังลัคนาอยู่ในภพลาภะนะคะ แม้ว่าเกิดคดีความอะไรนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะผ่านไปได้สูงนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่แล้วแหละนะสำหรับคนกรกฎนะคะ แต่ถ้าเป็นการสอบแข่งขันนะคะ แม่หมอดูตามหน้าไพ่นะแม่หมอว่าคุณได้ แต่ได้แล้วมันไม่ได้แบบได้ง่าย ๆนะคะ การที่คุณจะได้ สอบแข่งขันได้แล้วบรรจุเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาเข้ามาด้วยนะสำหรับคนกรกฎนะคะ อุปสรรคปัญหาที่ว่านะคะ อาจจะมีเรื่องของการติดสินบนเงินใต้โต๊ะอะไรเกี่ยวข้องด้วยนะสำหรับคนกรกฎนะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งการงานขึ้นเป็นไพ่เดวิลนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่มันแบบ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรที่มันลับๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึก อึดอัดลำบากใจด้วยนะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ หรือว่าใครที่ทำมาค้าขายในช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพที่จะเข้ามาติดต่อมาทำการซื้อขายกับคุณด้วยนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ใช่ลูกค้าอาจจะเป็นมิจฉาชีพ หรือมาในแนวที่ไม่ค่อยจะซื่อตรงเท่าไหร่นะคะ รวมทั้งเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ ก็ดูดีๆนะคะ ทั้งเรื่องของ ระบบงานคนภายใต้ปกครองทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาได้ก็ดูดีๆ เพราะว่าขึ้นไพ่เดวิลในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ เรื่องของ คนในบ้านคนในครอบครัวก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้แม่หมอว่าเรื่องของการงานยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ ยังมีอุปสรรค ระวังจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องของการงานด้วย บางคนบางท่านอาจจะต้องได้รื้องานเก่าๆกลับมาทำด้วยนะคะ และก็อาจจะต้อง มีปัญหากับผู้ร่วมงานหรือคนรอบข้างด้วยนะคะ เนื่องจากว่า ตามการเดินของดวงดาวในช่วงนี้ ดาวการงานของคุณเข้าไปอยู่กับดาวพระราหูนะคะ และ ดาวพระราหูนั้นเป็นดาวในภพมรณะด้วยนะคะ สถิตอยู่ที่ภพสุภะนะคะ จริงๆมันอยู่ภพดีนะ นะคะ แล้วก็ดาวการงานไปเจอดาวที่เรียกว่าดาวคู่ธาตุกันนะคะ และ ดาวพระราหูเนี่ยนะคะ เมื่ออยู่กับดาวอังคารนะคะ เรียกว่าเป็นคู่ธาตุเป็นธาตุลมเลยนะคะ สามารถเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดได้นะคะ เพราะว่าดาวคู่นี้คือดาวคู่นักเลงนะคะ เรียกว่าใจใหญ่ กล้าได้กล้าเสียนะคะ ค่อนข้างแรง ดังนั้นเมื่อเขาไปอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ เรื่องบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิดนะคะ ในภพของภพสุภะนั่นแหละนะคะ ภพของ ความเจริญก้าวหน้า ภพของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมทั้งถ้าดูตามหน้าไพ่แม่หมอ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของหลังบ้านคุณด้วยนะคะ หลังบ้านคุณใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวถ้าไม่เคยเช็ค ในเรื่องของบัญชีเลย ให้ไปเช็คไปตรวจดูด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ แต่สถานการณ์ต่างๆมันจะเริ่ม ดีขึ้นในช่วงปลายเดือนสำหรับคนกรกฎ ถ้าที่ผ่านมาคุณมีปัญหานะคะ มีเรื่องทะเลาะขัดแย้ง มีเรื่องของการต่อสู้แย่งชิงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผ่านมานะคะ สถานการณ์ต่างๆจะเริ่มดีขึ้นในช่วงปลายเดือนในช่วงที่ดาวบรรดาดาวต่างๆ ทยอยย้ายเข้าสู่ภพลาภะของคุณนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะ คลี่คลายนะคะ ความจริงถ้าดูตามหน้าไพ่นะคะ ใครที่ตกงานว่างงานเนี่ยต้องอดทน หางานนิดนึงนะคะ อดทนหางานนิดนึง แล้วพอเวลาไปเจองานปุ๊บพอได้งาน มันจะมีเรื่องของการติดสินบนใต้โต๊ะ อะไรที่มันลับๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วถามว่า เราควรทำยังไงนะคะ แนะนำว่าให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคนกรกฎนะคะ เพราะว่าดาวพระราหูยังอยู่ในเรือนดาวพฤหัสบดีนะคะ ทำอะไรก็ต้องตรงไปตรงมานะสำหรับคนกรกฎนะคะ ถึงจะดีนะคะในปีนี้นะคะ จะทำให้คุณรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคได้นะคะ และตำแหน่งหน้าไพ่นะคะสำหรับบุคคลที่คอยช่วยเหลือคุณนั้นนะคะ ก็เรียกว่า ในช่วงนี้นะคะ คนที่จะคอยช่วยเหลือจริงๆ น่าจะเป็นตัวคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมาใหญ่นะคะ แต่นะคะตำแหน่งของบุคคลอื่นที่แวดล้อมยังไม่ได้มีกำลังมากพอเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องเป็นช่วงที่คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวประมาณปลายเดือน บรรดาดาวต่างๆจะทยอยเข้าสู่ภพลาภะของคุณ แม่หมอมองว่า จะเป็นบวกมากกว่าสำหรับคนกรกฎนะคะ ส่วนใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางแม่หมอว่ายังติดขัดอยู่นะคะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวจะดีขึ้นนะสำหรับคนกรกฎนะคะ สภาพจิตใจแล้วนะคะ เหมือนคุณอยากจะไปเที่ยวนะคะ อยากจะไปเที่ยวพักตากอากาศ ย้ายถิ่นฐานสักระยะหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ไปเที่ยวริมน้ำริมทะเลก็ได้นะคะ หรือว่ามีการคิดที่จะไปเที่ยวพบเจอพบปะเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างซีเรียสนะ คนกรกฎถ้าดูตามหน้าไพ่ค่อนข้างซีเรียส คุณแบบ เหมือนต้องการอิสระเสรีนะคะเนี่ยนะคะ แต่ยังมีเรื่องของภาระบางอย่างนะ ที่คุณยังต้องแก้ไขอยู่นะคะ ระวังเรื่องของหนี้สินที่เกิดจากคนที่บ้านด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือว่ามีภาระผูกพันบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นในส่วนของหลังบ้านของคุณด้วยนะนะคะ ก็ดูดีๆนะคะในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์แล้วสำหรับคนกรกฎนะคะ เดือนนี้นะคะแม่หมอมองว่าถ้าตามหน้าไพ่ถ้าเป็นสถานะคนโสดยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะนะคะ เพราะว่า ดาวคนรักของคุณนั้นนะคะ เรียกว่าตอนนี้ถ้าดูมุมดาวเนาะ ดาวคนรักของคุณนั้นไปอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ไปอยู่ที่ภพมรณะ คนโสดเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เจอคนที่เป็นลักษณะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าเป็นคนเก่าๆแวะเวียนเข้ามาหาด้วยนะคะ แต่ว่าแม่หมออยากให้คุณพิจารณาดีๆด้วยนะ ถ้าเป็นคนเก่าๆอะไรประมาณเนี้ย เขาอาจจะมีภาระพันธะอะไรบางอย่าง ผูกพันมาด้วยนะนะคะ ดังนั้นดูดีๆนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่เดวิลค่ะนะคะ คนเก่ากลับมาคืนดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดูดีๆนะนะคะ เขาอาจจะแบบ มีอีกคนนึงหรือเปล่ายังตัดไม่ขาดกันนะคะ หรือนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มีใครค่ะ แต่กลับมาพร้อมหนี้ก้อนใหญ่นะคะ หวังให้คุณมาช่วยอะไรประมาณนี้ดูดีๆนะคะ สำหรับคนโสดเดือนนี้ก็ยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่ ส่วนคนมีคู่มีแฟนก็ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ระวังอารมณ์นะ จะปะทะกันแรงนะคะ ไพ่คุณก็ใหญ่ และไพ่คนรักของคุณก็เป็นไพ่ Major Arcana ด้วย ระวังเรื่องของอารมณ์มากๆ อาจปะทะกันได้นะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เรียกว่าต้องอยู่ห่างๆกันสักพักนะคะ บางคนบางท่านก็อาจไม่ได้มีปัญหาแบบที่แม่หมอพูดมานะ แต่จะเป็นลักษณะแบบคนรักเจ็บป่วยไม่สบาย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย เป็นโรคเรื้อรัง อะไรประมาณนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าดาวปัตตนิเข้าภพมรณะนะคะ บางคนคนรักเจ็บป่วยไม่สบายเป็นก็เป็นหนักด้วยนะ เวลาเป็นนะ เพราะว่าดาวเสาร์เมื่อสถิตอยู่ราศีไหนแล้วใช้เวลาสองปีครึ่งเลยนะคะ ดังนั้นก็ระมัดระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองคุณด้วยนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ เรื่องของความรักคนมีคู่มีแฟนเนี่ย ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ เหมือนแบบต้องอยู่ห่างๆกัน มีเรื่องที่คนรักอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กัน หรือไปไปมาไปไปมามาหากันก็ได้สำหรับคนกรกฎ จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่ในช่วงเดือนนี้ระวังเรื่องของอารมณ์ การปะทะกันนะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ภาพรวมแล้วก็ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่ แต่อุปสรรคปัญหาที่ว่าจะสามารถแก้ไขผ่านไปได้ เพราะไพ่สรุปเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอุปสรรคเข้ามาปะปายอยู่นะคะสำหรับคนกรกฎนะคะ แต่ช่วงปลายเดือนในช่วงที่ดาวทยอยย้ายเข้าสู่ภพลาภะแล้วแม่หมอมองว่า จะเริ่มมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะคะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวลาภะเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรนะคะ จะทำให้บรรดาดาวต่างๆที่ทยอยย้ายเข้าสู่ภพลาภะนั้นมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ดังนั้นคนกรกฎนะคะ ก็มองว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ปีนี้สำหรับคนกรกฎ จะเป็นปีของโชคลาภนะคะ แต่ที่ต้องระวังจะเป็นเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ปีนี้สำหรับคนกรกฎนะคะ และสำหรับเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับ คุณแม่นะคะ หรือว่าญาติฝั่งของคุณแม่ด้วยนะสำหรับคนกรกฎ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันได้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะสำหรับคนกรกฎนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการทายแบบกว้างๆนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ในส่วนเรื่องของการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ดาวการเงินของคุณย้ายวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพลาภะนะคะ แล้วก็ไปเจอดาวพฤหัสบดีนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคใหญ่เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เมื่อแม่หมออัพคลิปแล้วคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้านี้แม่หมอจะมีเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะนะคะ เดี๋ยวจะนำสถานที่สวยๆสถานที่พักตากอากาศ ริมน้ำริมทะเลสวยๆมาฝากกันนะ เพราะว่าเดือนหน้าแม่หมอจะมีเรื่องของการเดินทางไปพักท่องเที่ยวนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกนะ เพราะว่าจะลงใต้นะ เดือนหน้าแม่หมอจะลงใต้นะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะได้ ภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะ ขอท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ